จอมยุทธนูเวลภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ตามล่าโดยเทพเจ้าสูงสุด เจ้าต้องการให้ข้าจับตาดูปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตอย่างใกล้ชิดหรือไม่ เจ้าวิหารกล่าว ไม่จำเป็น ปรมาจารย์หยินซิ่วตอบตราบใดที่เขามีหยกมหาตามะชิ้นนั้นเราสามารถติดตามเขาได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องการทำอะไรให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของสมาคมเทวาดังนั้นเราจะฆ่าเขาเองไม่ได้แต่ถ้าเทพองค์อื่นจากดาวของปีศาจทำสิ่งนี้ก็จะไม่มีผลอะไรกับเรา แย่เกินไปปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตคนนี้ไม่เข้าใจวิธีรักษาสถานะให้ต่ำการซื้ออะไรแบบนั้นอย่างโจ่งแจ้งมีแต่จะดึงดูดความสนใจอีกไม่นานพระเจ้าสูงสุดจะมารับหยกและพระสูตรของแม่ทัพมารที่สองไป ข้าจำได้ว่าได้ยินว่าในบรรดาผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาระดับสูงสุดของปีศาจที่แท้จริงแม่ทัพปีศาจที่สองได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในขณะที่แม่ทัพปีศาจที่หนึ่งเชี่ยวชาญในการบงการการทำงานของสวรรค์และถือเป็นมหาตามะที่สามารถสร้างเมฆได้ด้วยหนึ่งเดียวหันมือและฝนกับอีกคนหนึ่งข้าแค่หวังว่าการสอดแนมของเราจะเปิดเผยความลับบางอย่างของหยกมหาตามะนั้น เราไม่ควรตั้งความหวังแม้แต่ตัวมารแท้แองผู้สร้างหยกมหาตามะก็ไม่เคยเข้าใจความลับทั้งหมดของมันเลยถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาคงทะลวงไปสู่ระดับที่ถูกลบล้างและเอาชนะผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าในกรณีใดตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในมือของเจ้าแล้วและจะถูกควบคุมโดยเทพสูงสุดของราชวงศ์ไม่จำเป็นต้องให้อุปราชอย่างเจ้าถามคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้และอย่าส่งคนไปที่เกาะเสื้อคลุมโลหิตเพื่อรวบรวมข้อมูล ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเป็นปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตในขณะนี้ซึ่งหมายความว่าเจ้าไม่สามารถจัดการกับเขาได้ในทางกลับกันเราได้กำไรงามด้วยการทำธุรกิจร่วมกับเขาเจ้าจะต้องได้รับตำแหน่งสูงสุดในการจัดอันดับอุปราชในปีนี้อย่างแน่นอนซึ่งหมายความว่าในไม่ช้าเจ้าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าสำนักเลขาธิการ มหัศจรรย์เจ้าวิหารกล่าวหัวหน้าสำนักเลขาธิการเป็นตำแหน่งที่ร่ำรวยและสุขสบายเพราะทุกๆปีอุปราชจะต้องถวายเครื่องบรรณาการหัวหน้าสำนักเลขาธิการยังใช้อำนาจเหนืออุปราชทั้งหมดโดยทั่วไปเจ้าวิหารจะได้รับรางวัลอย่างงามสำหรับการบริการของเขา เจ้าวิหารจากไปปล่อยให้หัวหน้าเผ่าหยินซิ่วอยู่คนเดียวปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตผู้นี้ดูเหมือนจะคล้ายกับเจ้าชายจากเผ่าพราวเธอคิดผู้ที่ซื้อเทวาล้างบาปสิบครั้งแล้วไปถึงระดับไร้ขอบเขต ยังไงก็ตามทั้งคู่สามารถกำจัดองค์ประกอบที่ซ่อนอยู่ที่ปรมาจารย์เทวาใส่ไว้ในพิธีล้างบาปตระกูลที่ภาคภูมิใจมีพลังสำรองมหาศาล ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยแต่ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตทำได้อย่างไร หยกมหาตมะถูกปิดผนึกด้วยออร่าของเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสิบแปดองค์จากเต๋าปีศาจเช่นเดียวกับเครื่องหมายผนึกส่วนตัวของปรมาจารย์เทวาไม่มีใครสามารถคลี่คลายสิ่งนั้นได้มาดูกันว่าพลังงานของแม่ทัพปีศาจที่สองนี้แข็งแกร่งเพียงใด ปรมาจารย์เทวาเป็นเทพสูงสุดผู้ล่วงลับไปแล้วซึ่งหมายความว่าด้วยความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนเจ้าแห่งอัญธรรมเจ้าแห่งรัศมีและแสงสว่างและเจ้าพ่ออื่นๆในอดีตอันไกลโพ้น แน่นอนปรมาจารย์เทวาผู้ก่อตั้งราชวงศ์เทวาคือเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว ในโลกของเทพเจ้าสมัยใหม่ทุกคนรู้ว่ามีเทพเจ้าสูงสุดในช่วงต้นกลางปลายและสูงสุดอย่างไรก็ตามเทพเจ้าสูงสุดส่วนใหญ่อยู่ในระดับต้น เทพผู้ยิ่งใหญ่ระดับกลางนั้นหาได้ยากพอๆกับขนนกฟีนิกซ์หรือเขากิเลนผู้ที่อยู่ในระดับสุดท้ายนั้นมีพลังอำนาจในหมู่ผู้มีพลังอำนาจและผู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดนั้นหายากมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผู้รับใช้หลักและผู้ใต้บังคับบัญชาของเทพสูงสุดเป็นเทพสูงสุดหรืออีกในหนึ่งคือผู้นำเช่นผู้นำแห่งอารยธรรมเจ้าแห่งดาบเต๋าและผู้นำแห่งรัศมีและแสงสว่างผู้ที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าเทพผู้นำคือคนเช่นราชาผู้กลืนกินสวรรค์ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารราชาผู้สังหารอมตะปีศาจที่แท้จริงสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายและจอมมาร ในขณะเดียวกันกลับมาที่เกาะเสื้อคลุมโลหิตยังชีถือชิ้นส่วนของหยกมหาตามะและปล่อยเทพสายฟ้าแห่งความว่างเปล่าแห่งความตายอย่างระมัดระวังเขารู้ว่ามีปรมาจารย์คอยสอดแนมเขาผ่านทางเวทมนต์ป้องกัน ดังนั้นเขาจึงสร้างรูปแบบคาถาเพื่อบดบังการมองเห็นของพวกเขาและเจาะทะลุความจริงของสิ่งต่างๆข้ายังไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ข้าคิดว่ามันต้องมีการปล้นครั้งใหญ่เพื่อให้ได้มันมา แต่พวกเขาเพิ่งมอบมันให้ข้าแทนข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือมันถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาหนทางสู่ความสุขมักเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้เสมอเขาส่ายหัวเขารู้ว่าต้องใช้ความพยายามบางอย่างในการปลดผนึกนี้โชคดีที่เขามีพลังเหลือเฟือ และถ้าเขาทำสำเร็จเขาสามารถหลอมรวมหยกได้จากนั้นเขาสามารถเอาชนะเทพสูงสุดองค์ใดก็ตามที่สร้างปัญหาให้กับเขาแม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกันต่อต้านเขาก็ตาม นอกจากนี้เขายังสามารถเปลี่ยนองค์รัชทายาทให้กลายเป็นหุ่นเชิดได้ มีหยกชิ้นอื่นๆอยู่ที่นั่นและเขาสามารถสัมผัสได้ว่าหยกเหล่านั้นสะท้อนกับชิ้นส่วนที่อยู่ในตัวเขาเป็นผลให้เขาสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่สูงสุดของจอมมารที่แท้จริงและรัศมีของปราชญ์และมหาตมะจำนวนนับไม่ถ้วนของเต๋าแห่งปีศาจ ความหมายที่แท้จริงของคำว่าปีศาจก่อตัวขึ้นในใจของเขาอย่างช้าๆไม่จำเป็นต้องเร่งรัดสถานการณ์สำหรับตอนนี้ข้าจะกังวลเกี่ยวกับการส่งทรัพยากรเหล่านี้กลับไปที่บ้านบวงสรวงเทพเพื่อปรับปรุงชะตากรรมของมัน โดยมุ่งความสนใจไปที่หยกเล็กน้อยเขาจดจ่อกับการส่งสิ่งของมูลค่า หนึ่งหมื่น ก้อนเทพที่สมบูรณ์แบบกลับไปที่บ้านบวงสรวงเทพนั่นเป็นทรัพยากรที่มากกว่าที่ราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์มีและมันทำให้เกิดคำถามว่ามันจะทำอะไรกับออร่าของนิกายกันแน่ เอียดกระทืบ ประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวเปิดใช้งานและเขาส่งของเข้าไปข้างใน ในเวลาเดียวกันเขาโบกมือและทำให้แท่นบูชามากมายบนเกาะเสื้อคลุมโลหิตลุกเป็นไฟธงสีเลือดโบกสะบัดธงสีเลือดนับหมื่นธงล้วนเป็นของพิเศษจากเต๋าแห่งปีศาจ พลังงานปีศาจเพิ่มขึ้นสร้างหลังคาสีแดงสดที่ปกคลุมเกาะเหมือนรังไหมทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังอยู่ระหว่างการบ่มเพาะความสามารถพิเศษบางอย่างของพระเจ้า แน่นอนความจริงก็คือเขากำลังนำหยกมหาตามะที่อยู่ห่างไกลจากเกาะเสื้อคลุมโลหิตไปยังตำแหน่งที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวมหาสมุทรที่นั่นในความลึกที่ไม่อาจจินตนาการได้กระแสน้ำมีความรุนแรงพอๆกับพายุหมุนและสัตว์ร้ายในทะเลก็มีพลังพอๆกับเทพที่บริบูรณ์ พื้นทะเลเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายและความรุนแรงที่ซึ่งกฎของป่ามีชัยเหนือทุกสิ่งเท่าที่จะจินตนาการได้อย่างไรก็ตามหยางฉีสามารถหาร่องลึกมหาสมุทรซึ่งเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการซ่อนออร่าของเขาและสร้างอาณาจักรแห่งเทพเจ้า เขตแดนกองทัพเทพ เป็นเวลานานมากแล้วที่เขาใช้ทักษะพลังปราณที่บริบูรณ์นั่นคือเขตแดนกองทัพเทพย้อนกลับไปในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เมื่อเขาอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงระดับตำนานนอเพียงหกครั้งเขาใช้มันเพื่อเอาชนะองค์รัชทายาทซึ่งเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้เขามีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตและใช้มันเพื่อสร้างดินแดนอันบริสุทธิ์ที่ก้นมหาสมุทร ดินแดนอันบริสุทธิ์นั้นเต็มไปด้วยต้นไม้เทพแห่งปัญญาความกล้าหาญโชคชะตาเต๋าแห่งสวรรค์และโลกทั้งใบต้นไม้เทพต้นหนึ่งค้ำจุนแผ่นดินอันบริสุทธิ์นั้นภายใต้พวกเขายังชีสามารถป้องกันการโจมตีที่เลวร้ายที่สุดได้ แม้แต่เทพเจ้าสูงสุดในยุคต้นต้นเจ็ดหรือแปดก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ จากนั้นหยางฉีโบกมือของเขาและเรียกชุดข้อความที่แสดงถึงแก่นแท้ของเต๋าแห่งปีศาจซึ่งทำให้ปืนใหญ่ขนาดมหึมาปรากฏขึ้นภายในดินแดนบริสุทธิ์มันเป็นพลังโจมตีที่ทรงพลังที่สุดจากร่างกายที่ไม่ถูกทำลายปืนใหญ่มหันตภัยอันยิ่งใหญ่ เมื่อปลดปล่อยออกมามันจะทำให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อต้องสาปแช่งด้วยความยากลำบากนับไม่ถ้วน คุณสมบัติหลักอย่างหนึ่งของปืนใหญ่คือยิ่งเพิ่มพลังมากเท่าไรการโจมตีที่ทำลายล้างก็จะยิ่งถูกปลดปล่อยออกมามากเท่านั้นอย่างไรก็ตามปีศาจแท้จริงได้ใช้มันในนรกเพื่อโจมตีห้องโถงแห่งสวรระและมันก็สร้างความเสียหายให้กับพวกเขาโดยปกติหยางฉีไม่ได้ใช้ปืนใหญ่นี้ในการต่อสู้เนื่องจากมันไม่ได้ช่วยอะไรมากที่จะยิงมันในช่วงเวลาที่ร้อนระอุ แต่ตอนนี้เขากำลังรวมมันเข้ากับเขตแดนกองทัพเทพและให้เวลามากมายในการเพิ่มพลังถ้าเขาปลดปล่อยพลังออกมามันจะทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ หยางฉียังคงใช้ผนึกกองทัพเทพทำให้พลังไหลเข้าสู่ปืนใหญ่และทำให้มันแข็งแกร่งและแข็งแกร่งกว่าที่เคย เจ็ดวันต่อมาขณะที่ปืนใหญ่ยังคงเปิดอยู่หยางฉีก็เล็งไปที่เกาะเสื้อคลุมโลหิตใครจะเดาได้ว่าเขากำลังวางแผนจะทำอะไร สามารถได้ยินเสียงดังเอียดอาร์ตและเสียงกรุบกรอบเมื่อประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวที่เขาสร้างไว้หายไปจากนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในเขตแดนกองทัพเทพของเขาสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในสถานที่นั้นคือการฉายภาพของปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตซึ่งเต้นเป็นจังหวะด้วยออร่าที่ส่งสมบัติและทรัพยากรมหาศาลออกมา หยางฉีรู้ดีว่าจะต้องมีปรมาจารย์คอยจับตาดูเขาคอยที่จะกระโจนเข้าใส่ ดังนั้นเขาจึงวางกับดักสำหรับปรมาจารย์คนแรกที่เลือกบุกรุกเกาะเสื้อคลุมโลหิตเมื่อปืนใหญ่ถูกยิงมันจะทำลายล้างทุกเป้าหมาย ท้ายที่สุดเขาเพิ่มพลังให้กับมันเป็นเวลาเจ็ดวันติดต่อกันไม่มีทางที่ในการต่อสู้ธรรมดาธรรมดาศัตรูคนใดจะนั่งเฉยๆเป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อรออาวุธที่จะใช้ต่อสู้กับพวกเขา อีกสองวันผ่านไปพลังงานปีศาจบนเกาะเสื้อคลุมโลหิตดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้น ทันใดนั้นลมที่เน่าเหม็นก็พัดขึ้นเหนือมหาสมุทรทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ทุกสิ่งสั่นสะเทือนเมื่อกระแสน้ำวนปรากฏขึ้นซึ่งไหลผ่านรัศมีอันไร้ขอบเขตของเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีคนเข้ามาเพื่อฆ่าปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตและขโมยสมบัติของเขา ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตามล่าโดยเทพเจ้าสูงสุดตอนที่สอง พลังงานปีศาจเพิ่มขึ้นเมื่อยอดฝีมือจากเต๋าแห่งปีศาจปรากฏขึ้นเทพผู้ยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่าบุคคลนี้พยายามที่จะยึดเทคนิคในตำนานที่แม่ทัพปีศาจที่สองทิ้งไว้และเขาถูกขนาบข้างด้วยผู้ติดตามจำนวนหนึ่งแม้ว่าภูมิภาคทั่วไปนี้จะถูกครอบงำโดยราชวงศ์เทวาแต่ก็ยังมีองค์กรที่กระจัดกระจายอยู่มากมายนอกจากนี้ยังมีกลุ่มมากมายที่อยู่รายล้อมด้วยเทพเจ้าสูงสุดซึ่งจะใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการบินเพื่อมายังพื้นที่นี้เพื่อจุดประสงค์ทางธุรกิจ พื้นที่โดยรอบราชวงศ์เทวาสามารถอธิบายได้โดยทั่วไปว่าเป็นแหล่งรวมคนดีและคนไม่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูเหมือนว่ามีปรมาจารย์ห้าคนอยู่หนึ่งในนั้นคือเทพผู้ยิ่งใหญ่พวกเขามาจากไหนอย่างน้อยเทพเจ้าสูงสุดก็อยู่ในระดับต้นเท่านั้น หยางฉียังคงอยู่ที่ด้านล่างของมหาสมุทรและสังเกตการณ์ เหนือขึ้นไประลอกคลื่นห้าลูกปรากฏขึ้นในอากาศและปรมาจารย์ห้าคนลงมาพวกเขาเป็นผู้ชายทั้งหมดสี่คนที่มีเจตจำนงไร้ขอบเขตมาบรรจบกันแต่ยังไม่ถึงระดับเทพเจ้าสูงสุด ถึงอย่างนั้นเห็นได้ชัดว่าพวกมันน่าเกรงขามมากผู้นำของพวกเขาคือพระเจ้าสูงสุดขั้นต้นและเขาสวมชุดเกราะเขาบนหัวของเขาทำให้เขาดูเหมือนมังกรและเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงที่แตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งเป็นตัวแทนของเต๋าแห่งปีศาจ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะสั่นคลอนไปด้วยหลายเสียงเจ้าทำได้ดีปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเจ้าได้รับมรดกของแม่ทัพปีศาจที่สองจริงๆรวมถึงโชคลาภมหาศาลของที่เจ้าซื้อจากราชวงศ์เทวาทำให้เจ้ามีพลังถึงระดับนี้หรือไม่ ขออภัยเจ้ามาถึงจุดสิ้นสุดของถนนที่นี่แล้ว ดังนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าหนึ่งครั้งในการยอมจำนนจงมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นแก่ข้าและจงมาเป็นทาสของข้าถ้าไม่ทางเลือกเดียวคือให้เจ้าตาย พวกเจ้าเป็นใครกันเสียงของปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตกล่าวจากภายในเกาะเสื้อคลุมโลหิตข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะยอมแทงข้าข้างหลังแบบนี้เราทั้งคู่มาจากเต๋าแห่งปีศาจ เพื่อสมบัติที่เพียงพอคนอย่างเราจะทำทุกอย่างข้ารู้ว่าเจ้ามาถึงระดับไร้ขอบเขตแล้วถ้าข้าไปหาเจ้าคนเดียวเจ้าก็จะหนีไปแต่ดูสิข้าพาเพื่อนมาข้าคือจักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรและนี่คือเพื่อนร่วมงานของข้าปรมาจันทราธมนเจ้าแห่งผู้ชำระล้างปรมาจารย์ผู้ทรมานวิญญาณและนักพรตปีศาจสวรรค์ พวกเขาทั้งหมดเป็นทรราชที่มีชื่อเสียงจากเต๋าแห่งปีศาจและในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราได้ก่อตั้งพันธมิตรชั่วคราวเราได้ติดตั้งตาข่ายเชื่อมโยงหัวใจปีศาจเพื่อครอบคลุมเกาะเสื้อคลุมโลหิตทั้งหมดแล้วทำให้เจ้าไม่สามารถหลบหนีได้เราใช้เวลาและความพยายามอย่างมากเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสามารถฆ่าเจ้าได้หากจำเป็น จักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรจากนั้นปล่อยกระแสแห่งเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งซึ่งจะทำให้ใครก็ตามที่ได้ยินรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากจิตใจ เจ้าจะไม่รอดจากสิ่งนี้เสียงของพระปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตดังขึ้นจากนั้นลำแสงสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นพุ่งขึ้นไปในอากาศขณะที่เขาพยายามหลบหนี จักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรยิ้มและกล่าวว่าเราได้ตั้งค่าตาข่ายหัวใจเชื่อมโยงแล้วบ้าไปแล้วถ้าคิดจะหนี จักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรถูกต้องแล้วปรมาจันทราธมินกล่าวเจ้าเป็นร่างรองในเต๋าแห่งปีศาจปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตแม้ว่าเจ้าจะพบเนื้อหาที่เป็นมรดกตกทอดของแม่ทัพปีศาจที่สองเจ้าก็ควรมอบมันให้กับเราอย่างแน่นอน เจ้าเป็นเพียงมดเมื่อคนอย่างพวกเรามีชื่อเสียงถ้าเราต้องการให้เจ้าตายเจ้าก็จะต้องตายปรมาจันทราธมนเป็นเพื่อนผอมแห้งที่มีเสื้อคลุมสีขาวปักด้วยดวงจันทร์สีดำสนิทเขาถือหอกสีดำไว้ในมือและเต้นด้วยเจตนาฆ่า ในช่วงเวลานี้เองตาข่ายขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น มันทำมาจากเส้นสีขาวที่มีจุดตัดกันพันรอบสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสีดำสนิทที่ดิ้นไปมา ตาข่ายสีขาวซีดที่เต็มไปด้วยหัวใจสีดำมันสร้างภาพที่น่าสะเตือนใจมาก ริ้วแสงสีแดงที่ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตกระแทกเข้ากับตาข่ายแต่ถูกปัดป้องโดยสิ้นเชิงในความเป็นจริงเขาระเบิดออกจนหมดกลายเป็นกลุ่มของริ้วสีแดงที่พุ่งกลับไปที่กลางเกาะเสื้อคลุมโลหิตในเวลาเดียวกันเขาก็ปล่อยเสียงกรีดร้องอย่างน่าสมเพชออกมาเจ้าพยายามจะฆ่าข้าจริงๆเหรอ ไร้สาระส่งมอบสมบัติเหล่านั้นหรือไม่เจ้าก็ตาย ปรมาจารย์ทั้งห้ากำลังเตรียมโจมตีเกาะอย่างชัดเจน พวกเจ้าทั้งสี่ร่วมมือกันสังหารสาวกและลูกหลานของปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตทั้งหมดจักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรกล่าวจากนั้นเราจะโจมตีใจกลางเกาะและบดขยี้เขา ใช้ได้การปราบปรามพันราชันพันขุนเขา หมื่นมารสังหารคนชั่วร้าย เก้าหยินเก้าเต๋าปีศาจ ปรมาจารย์ทั้งห้าเข้าร่วมกองกำลังและปลดปล่อยทักษะพลังปราณที่ทรงพลังอย่างยิ่งการป้องกันสีแดงเลือดของเกาะแตกสลายและในพริบตาการโจมตีก็เพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามทันใดนั้นปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตก็ยิ้มออกมาถึงเวลาต้องบอกลาตลอดกาลแล้วเจ้าทั้งห้าคนวิญญาณเนื้อและเลือดของเจ้าจะเป็นเครื่องสังเวยที่สมบูรณ์แบบในการเปิดเครื่องหมายผนึกบนหยกมหาตามะ ทันใดนั้นจักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรก็รู้สึกแย่มากเมื่อครู่เจ้าพูดว่าอะไรนะเจ้าเต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระ บูม ลำแสงสีขาวระยิบระยับพุ่งออกมาจากมหาสมุทรเต็มไปด้วยพลังมหาศาลแห่งแสงสว่างและความทุกข์ยากก่อนที่ใครจะทันได้ตอบโต้มันมาถึงเกาะเสื้อคลุมโลหิตแล้วซึ่งมันได้ลบล้างการดำรงอยู่ในชั่วพริบตา หยางฉีเพิ่มพลังให้กับปืนใหญ่มหันตภัยอันยิ่งใหญ่เป็นเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ดังนั้นเห็นได้ชัดว่ามันมากเกินพอที่จะจัดการกับปรมาจารย์ทั้งห้าคน ชุดเกราะของจักรพรรดิเหล็กอสุรกายมังกรพังทลายลงเผยให้เห็นลักษณะที่แท้จริงของเขาใบหน้าของเขาเป็นของชายหนุ่มที่น่าดึงดูดและในขณะที่ลำตัวของเขาเป็นมนุษย์ทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างดูเหมือนมังกรสำหรับปรมาจารย์ไร้ขอบเขตอีกสี่คนไม่จำเป็นต้องพูดถึงพวกเขาเนื่องจากพวกเขาถูกแสงฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนที่พวกเขาจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาถูกครอบงำด้วยพลังทำลายล้าง ไม่นานแสงสีขาวก็หายไป มันเกือบจะเหมือนกับว่ามันไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกไม่มีที่ไหนให้เห็นเกาะเสื้อคลุมโลหิตทันใดนั้นหลุมดำก็ผุดขึ้นทุกหนทุกแห่งโยนพื้นที่ทั้งหมดไปสู่ความโกลาหลและทำให้น้ำพ่นอย่างรุนแรงไปทุกทิศทุกทาง พลังงานที่สำคัญถูกดูดเข้าไปในหลุมดำดัดแสงในขณะที่บริเวณนั้นกลายเป็นความโกลาหลบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ตูมมมม ทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาโบกมือให้ความวุ่นวายสงบลงเมื่อทุกอย่างกลับสู่ปกติเขาคิดว่าพลังแบบนั้นคืออะไรและเป็นการโจมตีแบบไหนมันทำลายปรมาจารย์ทั้งห้าคนในเวลาอันสั้น ปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเป็นต้นเหตุจริงๆหรือมันไม่มีทางเขาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเขาไม่สามารถฆ่าปรมาจารย์ห้าคนแบบนั้นได้แม้แต่ฆ่าก็ทำไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ต้องสูญเสียพลังงานชีวิตจำนวนมาก อย่าบอกนะว่านั่นคือพลังของแม่ทัพปีศาจที่สองถ้าเป็นเช่นนั้นบางทีข้าควรจะตามหาปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตและดูว่าเขามีความสามารถในการทำอะไรได้บ้าง ชายชราผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเทพเทวาในตำนานผู้ก่อตั้งราชวงศ์เทวาเทพผู้ยิ่งใหญ่ผู้ล่วงลับไปแล้วและบุคคลผู้อยู่ยงคงกระพันในโลกแห่งเทพเจ้า ถึงกระนั้นเขาก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวจากสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น แต่แม้หลังจากทำการทำนายบางอย่างแล้วเขาก็ไม่สามารถหาเบาะแสใดๆได้ท้ายที่สุดแล้วหยางฉีก็เป็นผู้ไร้พรหมลิขิต ดังนั้นจะมีใครบอกข้อมูลศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเขาได้อย่างไร แปลกไม่มีออร่าของปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตที่ใดก็ได้มันเหมือนกับว่าเขาตายไปแล้วบางทีมันอาจจะเป็นยอดฝีมือคนอื่นๆที่ขโมยวัตถุดิบที่ตกทอดมาจากปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิต ไม่ว่าปรมาจารย์จากเต๋าแห่งปีศาจจะเป็นใครก็ตามเขาก็น่าเกรงขามมากยกเว้นว่าข้ารู้จักปรมาจารย์เหล่านั้นทั้งหมดและมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถดึงสิ่งนี้ออกมาได้ ตัวอย่างเช่นจอมปีศาจบทขยี้โลกปรมาจารย์ชั่วร้ายแห่งมนุษย์แม่มดหรือเจ้าแห่งคลื่นแต่ไม่มีปืนใหญ่ชนิดใดที่สามารถยิงได้แบบนั้นปรมาจารย์เทวายังทำนายต่อไปไม่มีผลในที่สุดเขาก็ยิ้มออกมา ดังนั้นมันเป็นปรมาจารย์คนจากเต๋าแห่งปีศาจน่าเสียดายที่ข้าอยู่ที่นี่ในร่างโคลนเท่านั้น ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถดึงศักยภาพที่มีอยู่ออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเป็นสาเหตุที่การทำนายไม่ทำงานเมื่อข้ากลับมาข้าจะสืบหาตำแหน่งของหยกมหาตามะชิ้นนั้นด้วยเครื่องหมายปิดผนึกของข้าไม่มีใครสามารถขโมยมันได้จริงๆจากนั้นปรมาจารย์เทวาก็หายวับไปในอากาศ แข็งแกร่งมาก ท่ามกลางความว่างเปล่าเศษฝุ่นลอยฟุ้งกระจายเมื่อถึงจุดหนึ่งมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างเขตแดนกองทัพเทพโดยมีหยางชีอยู่ตรงกลางและหายใจไม่ออกปรมาจารย์เทพผู้นั้นช่างเหลือเชื่อแม้แต่เพียงร่างโคลนของเขาก็สามารถทำให้พื้นที่ทั้งหมดยังคงอยู่ได้ในทันที ถ้าข้าไม่หนีเร็วพอเขาคงจับข้าได้แล้วดูเหมือนว่าข้ายังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงโชคดีที่ข้าวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดีปืนใหญ่มหากลียุคกวาดล้างยอดฝีมือทั้งห้าคนในพริบตาและข้าสามารถหนีไปได้ก่อนที่ปรมาจารย์เทวาจะปรากฏตัว ตอนนี้การทำนายของเขากำลังบอกเขาว่าปรมาจารย์เสื้อคลุมโลหิตเสียชีวิตแล้วและไม่มีทางที่เขาจะติดตามข้าได้ตอนนี้ข้าควรจะสามารถหลอมรวมหยกมหาตามะได้แล้ว เขาโบกมือและดึงดวงวิญญาณออกมาห้าดวงซึ่งเป็นยอดคงเหลือของยอดฝีมือทั้งห้าที่เขาเพิ่งสังหารไปวิญญาณของจักรพรรดิมังเกรงหักเหลมกลำคร่ำครวญด้วยความโกรธและสิ้นหวังในขณะที่เขาขอร้องให้หยางฉีปลดปล่อยเขา ทำไมข้าถึงปล่อยเจ้าไปจิตวิญญาณของเจ้าจะเป็นเชื้อเพลิงที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเสียสละอย่างชาญฉลาดของข้าได้เวลาแก่รอยผนึกนี้แล้ว เทพสูงสุดและสี่เทพเจตจำนงมาบรรจบกันไร้ขอบเขตข้ากำลังคิดที่จะจับเจ้าเป็นทาสเพื่อเพิ่มชะตากรรมของสมาคมจอมปราชญ์และช่วยในการต่อสู้กับราชวงศ์พระเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์แต่ไม่คาดคิดว่าสมาคมจอมปราชญ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแม้แต่ปรมาจารย์เทวาก็ไม่สามารถเสียสละสิ่งที่เหลือเชื่อนี้ได้ ราชวงศ์เทวานั้นใหญ่โตแต่มีคนไม่มากนักที่มีเจตจำนงไม่มีขอบเขตมาบรรจบกันและแต่ละคนมีความสำคัญมากไม่มีทางที่ปรมาจารย์เทวาจะเสียสละคนแบบนั้นหากไม่มีอะไรอื่นการโต้กลับจากปรมาจารย์คนอื่นจะรุนแรงเกินไป เหตุผลเดียวที่หยางฉีทำได้คือเขาเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตและไม่ต้องกังวลว่าใครจะรู้ว่าเขาทำอะไรลงไป การสังเวยยอดฝีมือทั้งห้านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะได้หยกชิ้นนั้นมา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ